สวัสดีครับผมหน่องรอดพิทักษ์นะครับตอนนี้ท่านกำลังรับชมเซียนพระหน้าตาดี Channel นะครับวันนี้เป็นเทปพิเศษอีกเทปหนึ่งนะครับที่ผมจะมาสัญจรมาเจอกับลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะที่ได้ใกล้ชิดหลวงปู่ตอนที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมเองคลุกคลีกับบุคคลท่านนี้ตั้งแต่ตอนเด็กนะครับใกล้เกลือกินด่างยังไงอย่างนั้นเลยเพราะว่ารู้จักกับเจกตั้งแต่ตอนเด็กๆแต่ว่าไม่ไม่เคยรู้เลยว่าเจกเขามีความใกล้ชิดกับหลวงปู่โต๊ะนะตอนนั้นเราเองก็ไม่ได้มีความที่จะสนใจในในพระเครื่องด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นใครนะครับติดตามรับชมได้นะครับเดี๋ยวตามไปกันครับที่ตรงนี้เองใกล้ๆครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับทางเจกเต็กนะครับสวัสดีครับเจกครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
เราไม่ได้เจอกันนานมาก ฮะ
ตั้ง <laughs> แต่หน่องตัวนิดเดียว
ใช่ครับต้องเท้าความกับทางผู้ชมก่อนนะครับผมเนี่ยเข้าไปในวิ่งเล่นบ้านเจกเนี่ยประมาณปีสองเจ็ดสองแปดตอนนั้นเจกย้ายย้ายมาอยู่ที่บางสแก
<laughs> อ่า
ก่อนหน้าที่จะอยู่บางสแกอยู่ที่ไหนมาก่อนเจก
ก็อยู่ตลาดภูนั่นแหละ
อ๋ออยู่แถวตลาดภูอยู่แล้ว
ใช่
เหรอแล้วเอ่อเจกเองก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่โต๊ะท่านหนึ่งนะครับที่มีความเชื่อมโยงที่ เข้าไปที่วัด เจกเริ่มเข้าไปที่วัดตั้งแต่ปีพศอะไรฮะ
ใช่ น่าจะหนึ่งศูนย์ต้นๆนะยังไม่ได้ทำเหรียญรุ่นแรก
ยังไม่ได้ทำศิลป์รุ่นแรกเลย
ใช่
ตอนนั้นก็ประมาณอายุเท่าไหร่เจก
ตอนนั้นรู้สึกว่าปีหนึ่งศูนย์นี่น่าจะอายุสิบห้านะ
สิบห้าสิบหกเอง
เออน่าจะประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นแล้ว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 ทำไมถึงเข้าไป
ใช่
เพราะเด็กอายุสิบห้าเนี่ยปกติก็จะไม่ได้ค่อยสนใจเกี่ยวกับเรื่อง
เพราะว่า เพราะว่าหลวงปู่กับแม่เนี่ยสนิทกัน
อ๋อมีโยมแม่ที่ที่ที่เข้าไปไหว้ไปไหว้หลวงปู่
อ่า แม่สนิทกับหลวงปู่
ครับ
แล้วเวลาแม่ไปผมก็ตามไป
ครับ
ผมก็ตามไปเรื่อย
แล้วมีพี่น้องที่ไปด้วยกัน
ไปหมด
ไปหมดเลย
ทุกคน
อ๋อ แล้วแล้วแล้วบ้านที่ตลาดภูเนี่ยหลวงปู่เคยมาฉันเพลไหม
โอ้มาทุกปี
เหรอ
ปีหนึ่งก็มาที ปีก็มาที
อ๋อ อ่าฮะแล้วได้ข่าวว่าเจกนี่บวชกับหลวงปู่ด้วย
ใช่
หลวงปู่เป็นพระอุปัชฌาย์ให้
ใช่
บวชที่ไหนครับ
บวชที่วัดประดู่ฉิมพลี
เหรอแล้วเอ่อบวชเสร็จจำวัดที่นั่นไหม
ไม่จำอะบวชเสร็จเย็นนั้นหลวงปู่ไปอยู่เอาไปอยู่ถ้ำสิงโตเลย
เหรอเอาทำไมถึงต้องไปวัดถ้ำล่ะ
อ่า วันนั้นคือบวชเนี่ยพี่ชายสององค์ และมีพระอีกองค์มาจากไหนก็ไม่รู้และเจก บวชเป็นเณรเพราะหลวงปู่ไม่ให้บวชพระพี่น้องสามองค์ห้ามบวชพระ
อ่า อ๋อพี่น้องท้องเดียวกันสามคนห้ามบวชพร้อมกัน
ห้ามบวชพระ ใช่บวชได้คือเณร
อ๋อเจกก็เลยบวชเป็นเณรองค์หนึ่ง
องค์หนึ่ง อ่าบวชเป็นเณรองค์
ตอนนั้นบวชปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
น่าจะประมาณสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่า แล้วตอนช่วงนั้นวัตถุมงคลนี่รุ่นแรกรุ่นสองรุ่นสามออกแล้วพระปีหนึ่งหกก็ออกหมดแล้ว
ออกหมด
ได้วัตถุมงคลมามั่งไหมฮะ
โอ้โหไอ้พระกล่องชุด เงินล้านน่ะ
อ่า
แจกขอหลวงปู่หยิบมาที่สิบห้ากล่อง
จริงเหรอ
แจกเขาหมด
สมัยก่อนเท่าไหร่แพงไหม
ออกจากวัดรู้สึกจะสามร้อยหรือไงนะถ้าจำไม่ผิดนะ
เหรอครับถือว่าถูกมากเลย
เออ
แล้วเห็นวันนี้เจกมีอัลบั้มรูปด้วย
ใช่
ครับไหนลองเปิดอัลบั้มรูป
เอาเปิดเลย
ครับครับ ดูมาดูอัลบั้มรูปในความทรงจำนะครับเล่มนี้ถามก่อนมีคนเคยขอซื้อไหม
ขอซื้อผมเยอะ
แต่ว่า
ไม่ขาย
เก็บไว้ให้ผมนะ
<laughs>
<laughs> เก็บไว้ให้ผมนะ นะครับ
และเห็นรูปเจ้าแม่กวนอิมที่บ้านไหมก่อนเนี่ย
ไม่คือตอน
ที่อยู่บนหิ้งอ่ะ
คือผู้ชมครับตอนนั้นที่เข้าไปบ้านเจกเนี่ยตอนนั้นอยู่มอต้น ยังไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเครื่องเลยไปกินนอนบ้านเจกอยู่เป็นปี
แล้วก็รูปหลวงปู่โต๊ะใบใหญ่ใบเห็นไหม
ๆจำไม่ได้เลย
นั่นน่ะหลวงปู่ลงไว้หมดน่ะ
ครับโอ้โหนี่เป็นรูปอันนี้อันนี้อันนี้ถ่ายที่ไหนครับในงานอะไรฮะเนี่ย
งานทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้านเหรอนี่ไง
ครับ
กล่องชุดเงินล้านทั้งกล่องเลย
ใช่
นะโอ้โหนี่นี่หลวงปู่เจิมให้กับมือเลย
ใช่เจิม
ครับ อันนี้อันนี้พระอะไรอะเจก
จัมโบ้หนึ่งสามองค์
อ่า
จัมโบ้สาม
จัมโบ้สอง
จัมโบ้สองสามองค์
อ่า
แล้วก็มีปิดตาลอยองค์อะไรอีกแล้วจำไม่ได้แล้วนะ
เหรอ แล้วทำไมถึงมีคล้ายๆคล้ายๆครอบครอบเหมือนกับของพระบูชา
อ๋อซื้อมาซื้อมาครอบเอง
เหมือนเหมือนพระบูชาเลยนะที่ผมเคยเห็นเนี่ยพวก
ใช่
พระบูชาที่เป็นพระพุทธ ห้าจุดเก้า นิ้วเนี่ยจะมีครอบแบบนี้แหละ
ใช่อืม
โอ้นี่หลวงปู่เจิมเองกับมือเลยนะอันอันไหนรูปเจ็ดครับนี่เหรอ
ใช่ นี่
โอ้โหใช่เลยนะครับ นี่คือรูปรูปที่เจกถ่ายกับทางหลวงปู่
นี่พวกพี่ชาย
อ๋อนี่พี่พี่ชายทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ในมองนี้พี่ชาย
นี่นี่คืองานเดียวกันหมดเลยไหมทั้งเล่มนี้
ใช่
เป็นงานเกี่ยวกับอะไรฮะ
ทำบุญบ้านครับ
ที่หลังที่ตลาดภู
หลังนี้ ทำบุญบ้านพี่ชายที่เวียนใหญ่
ที่วงเวียนใหญ่เหรอแล้วหลวงปู่ไปไปหมายว่า
เออ
ตอนที่เราเข้าไปนิมนต์หลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ท่านท่านท่านรับเลยไหมหรือท่านต้องผ่านพระเลขาหรือยังไง
อย่างนี้ฮะ ผมบอกหลวงปู่อาทิตย์นี้ทำบุญบ้านนะเออ
อ่า เหรอ
เออ
ท่านท่านเมตตาสูงขนาดนั้น
ใช่หลวงปู่นี่ท่าน พูดแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นพระอัจฉริยะที่สุดยอด
อ่า
เอาพูดง่ายๆนะ
ครับ
สมัยปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
ครับ
เพื่อนชวนไปไปหาหลวงปู่ทิมผมบอกผมไม่ไป เพราะอาจารย์ผมว่าหนึ่งในตองอู
ครับ อ๋อ
ผมก็พูดงี้นะ
อ่าครับครับครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ชวนไปหา หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค
อ่า
ผมบอกผมไม่ไปหรอก
ครับ
อาจารย์ผมว่าหนึ่งในตองอูละ
ครับ
แล้วผมก็ไม่เคยไปนะ
ครับ
ผมก็อยู่กับหลวงปู่มาตลอด
ครับ อืม
และเหรียญรุ่นแรกอ่ะใครสร้างรู้ไหม
อืม ไม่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 ทราบครับ
อันนี้ไม่มีใครรู้หรอก
เรียนรุ่นแรก
อยากรู้ไหม
ครับ
เฮียโอเสือคงศักดิ์หลวงปู่รักมากที่สุดคนนี้
ครับ ครับ ครับ
เฮียเป็นยง
เฮียเป็นยงครับ
เฮียจัว
เฮียจัวตลาดภู
เฮียเอี่ยมแสง
ครับ
เฮียเหลา
อ่าครับ
ปรากฏ เหลือเฮียเสืออยู่คนเดียวตอนนี้อยู่เชียงใหม่
อ๋อนี่คือ
นอกนั้นเขา
เป็นผู้ขออนุญาตจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกอ่า
ใช่ นั่นนั่นเขาเสียไปหมดละเหลือเฮียโอสือตอนนี้อยู่เชียงใหม่
ครับครับ เหรอครับ
คงศักดิ์อ่ะ
อืม ครับก็
หลวงปู่รักนะรักมาก
เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ปัจจุบันนึงก็บอกโอ้โหหายากมาก
ยาก
แล้วก็สร้างจำนวนจำการสร้างนี้ถือว่าน้อยด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปประวัติศาสตร์เลย นะรูปไหนที่เจกรู้สึกว่ามีคุณค่าแต่ตัวเจกมากมากมากที่สุดเลย
มันมันมันทั้งหมดน่ะนะ
ทั้งเล่มเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
เออนี่เป็นรูปของการงานทำบุญบ้านนะ แล้วรูปตอนงานบวชล่ะ
หาไม่เจอ
เออ
แล้วตอนไอ้เล้งเล็กๆเนี่ยให้หลวงปู่ลงกระหม่อมเนี่ยทำบุญบ้านตอนหลังมาอยู่วัดบางสแก
ครับ
พอหลวงปู่จับกระหม่อมแล้วก็ไอ้เล้งมันก็กำมืออย่างเงี้ยไอ้เล้งเดือนเดียวเองนะ
ครับ เดือนเดียว
แล้วหลวงปู่ก็จับกระหม่อมมันเสร็จบอกเด็กคนนี้เลี้ยงให้ดีๆนะ
อืม ครับ
ปัญญาเป็นเลิศอีกหน่อยเด็กคนนี้พึ่งได้
อืม อืม
หลวงปู่พูดอะไรจงจำไว้เลยนะ
ครับ
คำไหนคือคำนั้น
คำไหนคือคำนั้นจริงเพราะปัจจุบันนี้เล้งก็ไป ประกอบธุรกิจประสบความสำเร็จเลย
เออ
นะครับแล้วก็โอ้โหแบบเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่อย่างดีเลยนะครับ
เสียดายแม่เขา
ครับ
อืมอายุสั้นไปหน่อย
อ่าครับเพิ่งจะรู้จักอาเจกเหมือนกันว่าว่าอาอีปัจจุบันนี้ไม่อยู่แล้วนะครับผมก็นี่แหละอาศัยข้าวอาศัยที่เล่นบ้านเจกนี่แหละนะครับตอนเด็กๆนะในซอยบางสแกนะครับแล้ว เจกมีได้รับพระ ในย่ามหรือกับมือของหลวงปู่บ้างไหมฮะ
ได้รับพระในย่ามหรือกับมือไหมผมนี่ มีอยู่วันหนึ่ง ผมมาหลวงปู่ขอขาโต๊ะ
ขาโต๊ะ
อ่า
ตอนตอนนั้นตอนนั้นนิยมนี่ยัง
ยัง
ขาโต๊ะยังไม่นิยม
หลวงปู่ก็บอกเอาไปเอาอยู่ในโอ่งมังกร
อ่า
ผมก็ไปหยิบหนึ่งในสิบสามพิมพ์
ครับ
สิบสามพิมพ์เลยนะ
ครับ
ผมก็เลี่ยมห้อยคอใส่ตลับพุกห้อยคอ
ครับ
ไอ้เสียเล็กตลาดภูเนี่ยซื้อผมไปสองพันห้า
อืมปีอะไรจำไม่ได้ไหมฮะตอนที่เขาซื้อไป
โอ้โหมัน มันน่าจะปีหนึ่งกว่าเนี่ยแต่จำปีไม่ได้หนึ่งกว่าแน่นอนขายไปสองพันห้า
ครับ จำปีไม่ได้เนาะ เหรอ
เสร็จแล้ว
เสียดาย
เมื่อได้ห้าหกปีที่แล้วเจอเขาถามเสียเล็กแล้วปู่โต๊ะอ๋อกูขายไปล้านกว่า
โอ้โห แต่ก็เขาก็เก็บมานานพอสมควรเลย
นานนาน
นานมากเลยนานมาก
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง
ครับ
ผมจะกลับล่ะหกโมงบอกหลวงปู่ผมกลับหลวงปู่เรียกผมเข้าไปผมก็คานเข้าไป
ครับ ครับ
หลวงปู่ก็หยิบในย่ามเป็นเหรียญเงินรุ่นแรกให้ผม
อ๋อเหรียญเงิน
กล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินผมยังจำแม่นเลยนะ
ครับ
ผมขึ้นจากเรือ
อืม
เฮียหุยเตี้ยเพื่อนพี่ชายบอกไอ้หลวงมึงเอาอะไรหลวงปู่มา
อ่าฮะ
ผมบอกอ๋อ เนี่ย กูได้เหรียญรุ่นแรกมา
ครับ
มึงขายได้ไรขายไปห้าร้อย
ก็ขายให้เขาไปเลยห้าร้อย
อ่าทุกวันนี้ยังอยู่กับเขาแหละ
เหรอ
ทุกวันนี้มีคนก็ขอซื้อนะหกเจ็ดแสนน่ะ
ไม่ขาย
ไม่ขาย
โอเค
และเหรียญเยือนอินเดีย
ครับ
ผมให้เขาไปร้อยเหรียญน่ะ
เหรอ
แจกเขาอย่างเดียวเขาไม่เอาผมก็แจก
แต่ก็ยังเห็นมีในคออยู่อีกเหรียญหนึ่ง
อ๋อเหรียญนี้ไม่ขาย
เหรียญอินเดียเหมือนกัน
ไม่ใช่ไอ้เออเยือนอินเดียไอ้นี่ไม่ใช่นี่ผมซื้อมาทีหลัง
อันนี้เหรียญนี้ อันนี้อ๋ออันนี้ซื้อที่หลังแต่ตอนตอนที่ได้จากหลวงปู่นี่คือ
แจกหมด
แจกหมดแล้ว
ใช่
ตอนนั้นสมัยก่อนนี่หลวงปู่ไม่ได้ เห็นหลายๆคนบอกว่าหลวงปู่ไม่ได้ให้เอาไปจำหน่ายแต่ตั้งใจเอาไปเยอะๆแล้วก็ไปแจกข้างๆบ้าน
ตอนนั้นน่ะผมคิดอยู่อย่างเดียวว่า ผมอยากให้คนรู้จักหลวงปู่เยอะๆใช่ใช่ไหม
ประมาณปีหนึ่งกว่านะ ครับ
ตอนนั้นหลวงปู่ก็ยังไม่ดังผมก็พยายามแจกไอ้พวกนักเลงทั้งหลายฮะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
คือคืออยากจะให้หลวงปู่
มี
ให้คนรู้จักเยอะให้มีประสบการณ์
รู้จักบารมีหลวงปู่ อ่าให้ให้รู้จักบารมีหลวงปู่
ผมก็แจกเขาหมด
ครับ แล้วแล้วเอ่อตอนนั้นน่ะ เจกเคยแบ่งตะกรุดให้ผมนะครับผมจำได้เลยล่าสุดเนี่ยเมื่อเมื่อสักปีที่แล้วแบ่งตะกรุดทั้งตะกรุดเงินแล้วก็ตะกรุดตะกั่ว
อ่า
ตอนนั้นเจกได้พวกเครื่องรางพวกตะกรุดพวกผ้ายันพวกนี้เยอะไหม
โอ้โหพยานผมมีไปปึกๆ
เหรอ ช่วงนั้น
ทั้งศิวลีทั้งท้าวเวสทั้งนางฝั่งผมแจกเขาหมด
แทบ ไปเอาที่วัดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
หยิบเอาเลยเหรอหลวงปู่ให้หยิบเอาเลยเหรอ
อ่าหลวงปู่ขอพยานหน่อยผมก็หยิบมาเป็นปึกๆไม่ได้นับหรอก
แล้วก็แจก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 
แล้วมาก็แจกเขาหมด
แล้วพวกตะกรุดพวกเครื่องรางล่ะ
ตะกรุดเครื่องรางนี่คือพี่ชายคนโตทำ
เหรอ
เออ
เออ
ตะกรุดเงินนะ
อ่าตะกรุด
พี่ชายคนโตเป็นคนทำ
ครับ
ทำห้าร้อยดอก
อ่า
ทำเสร็จ ตอกโค้ดอะไรเสร็จให้หลวงปู่ปลุกเสกแล้วก็ถวายหลวงปู่ไปสามไอ้สี่ร้อยแล้วกลับมาร้อยหนึ่ง
อ๋อแล้วก็
และรูปถ่ายขาวดำปีหนึ่งศูนย์ก็เหมือนกัน
ครับ
นั่นก็พี่ชายทำ
อ๋อครับครับ
นั่นก็ถวายหลวงปู่ไปแล้วเอากลับมาร้อยหนึ่งแล้วก็แจกเขาอย่างเดียว
อ่าส่วนใหญ่เมื่อก่อนทำแจก
ใช่
ทำแจกอย่างเดียวเลย แล้ว
หลวงปู่
แล้วแล้วอิทธิอิทธิปาฏิหาริย์ที่ เกิดขึ้นกับเจกเลยแบบน่าน่าอัศจรรย์ใจเลยเช่นหลวงปู่ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือเรื่องการแคล้วคลาดปลอดภัยที่แบบสามารถจับต้องได้แบบ
อ่าเอาอย่างนี้ละกัน
สักสักหนึ่งหนึ่งหรือสองเหตุการณ์ก็ได้ครับเจก
มีสองเหตุการณ์
ครับ
สมัยผมวัยรุ่นผมชอบขี่รถแข่ง
ขี่รถแข่งเหรอ
มอไซค์
เออที่ไหนอ่ะแถวนี้
ผมไม่ขี่ตามถนนผมขี่เป็นบ้าไป
อ่าครับ
เพื่อนทุกวันนี้ยังอยู่ตลาดภูแลไปกับผม หน้าภูเขาทอง
อ่าฮะ
ผมมาร้อยกว่าร้อยสี่สิบมึงไปเกี่ยวถูกรถเก๋งคันหนึ่ง
ครับ อ่าฮะ
เนี่ยแผลแผลเป็นยังอยู่โทษทีนะเนี่ย
ครับครับครับ
ฉีก
ครับ
รถฟ้ามเพื่อนแม่งกิ้งขึ้นฟุตบาทผมกิ้งเข้าไปใต้ท้องรถเขาเขาเบรกเข้าเอวผมพอดี
โอ้โห
ตอนนั้นก็ห้อยขาโต๊ะอยู่
เหรอ
เออ เพื่อนผมเนื้อผมตาย ผมก็คานออกมาเจ้าของไอ้คนขับรถก็นึกว่าผมตาย
ครับ
คานออกมาผมไม่เป็นไรเพียงแต่ตรงนี้ฉีก
ครับ
เลือดไหลเท่านั้นเอง
ห้อยเดี่ยวเลยไหมฮะ
เดียว
โอ้โห
ผมแล้วก็มีอีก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 ทีหนึ่ง ผมไปมีเรื่องเขาที่ดาวคะนอง
ครับ
ผมไปเล่นลูกน้องขายใหญ่
อ่า
คืนนั้นรู้สึกผมผมไม่ได้กลับบ้านเลยนะผมประมาณตีสามมึงผมกลับมากับเพื่อนผมผมยืนเปิดประตูมันเอาปืนจ่อท้ายทอยผม
ครับ
แล้วผมใส่รูปหลวงปู่ที่ผมทำไว้สามร้อยใบ
ครับ
ผมกำรูปหลวงปู่ช่วยผมด้วยนะให้พูดรู้เรื่อง
ครับ
มาจ่อมาบ่อยสัตว์กูรอมึงมาเป็นอาทิตย์ละ
อ๋อ ก็จ้องจะเล่นเราเลยแหละ
ง่ายเสร็จแล้วพอดีขาใหญ่ลูกพี่เขาเดินมาพี่ลงซอยเลิกกับนายศ
อ่า อ่า
เขาบอกเฮ้ยมึงเองเหรอ
อ่า
บอกครับเราก็หวัดดีอายศอาลงเขาบอกมึงเองเหรอบอกครับเขาก็เลยให้กลับพักพวกกันทั้งนั้นน่ะ
ครับ อ๋อ
ให้มันจบเลยนะ
แคล้วคลาดเลย
แล้วก็จบ
ถ้า ถ้าวันนั้นเขาเหนี่ยวไกก่อนที่ผู้ใหญ่สองท่านนั้นจะเดินมา ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
ผมว่า ผมว่าไม่เข้านะ
อ่า แต่ก็ยังมีความเชื่อว่าไม่ก็
ผมมั่นใจว่าผมไม่เข้า
ครับแต่ว่าได้ทั้งเรื่องความแคล้วคลาดเลยแหละตรงเนี้ย
ผมจะบอกให้หลวงปู่เนี่ยท่านพูดอยู่คำว่าพระท่านใช้ได้ทุกรุ่น
ครับ
ใช้ได้ทุกรุ่นไม่จำเป็นหรอกว่าจะแพงจะถูก
ครับ อ่า
ขอให้ทันท่านนะ
ครับ อ่า อัน
แล้วพูดถึงเรื่องเกณฑ์ทหาร
ครับ
ปีนั้นผมเกณฑ์ทหารไปใช้เงินห้าคน
ครับ
อีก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 รุ่งขึ้นจะไปจับทหาร
อ่าฮะ
มันจะขอให้ห้าพันผมบอกอย่างงี้เอาเงินคืนผมไม่ไม่ใช้
อ๋อ
ผมจะเสี่ยงจับ
เสี่ยงจับเลย
เพื่อนผมก็บอกเฮ้ยมึงเอาอย่างงั้นเอาคืนเดี๋ยวไม่อาบน้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะ
อ๋อ
พอกลับจากอำเภอสัสดีเอาเงินเสร็จผมก็ไปหาหลวงปู่ที่วัด
ครับ
หลวงปู่พรุ่งนี้ผมจะเกณฑ์ทหารกันนะ
ตอนนั้นใจเราไม่ได้ ไม่ได้อยากเป็น
ไม่อยากเป็นเป็นก็หนี
อ่า ค่ะ
เสร็จแล้วหลวงปู่ก็บอกว่าอันนี้ละกันไปซื้อดอกบัวมาคนละเก้าดอก
อืม
ผมว่าผมก็ปากเปาะหลวงปู่อาบแล้วเข้าชายคาไม้ไม่ได้เนี่ย
อ่า
เห็นโบราณก็พูดกันหลวงปู่ว่าฟังใคร
อ่าฮะ
เออผมก็เอาเลยวันนั้นอาบเลย
อ่า
ตอนนั้นผมก็ห้อยรูปสีที่ผมทำไปสองนิ้ว
ครับ
ขึ้นไปจับสี่คนดำหมด
ครับ
ประกาศเหลือใบดำอยู่ใบเดียวผมคนสุดท้าย
ครับ
ผมว่าจับรูปหลวงปู่ผมลูกศิษย์นะ
อ่า
หลวงปู่ก็สั่งว่าจะเอาใบไหนก็ต้องใบนั้นนะผมล้วงไปแล้วหยิบก็ดำบางคนนะห้าคนดำหมด
ครับ ห้าคนที่ไปอาบน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์หลวงปู่
จับใบดำไม่ได้หมดทุกคนเลยไม่โดนเลย
ห้าคน ปัจจุบันนี้ยังอยู่ทุกคน
นี่นี่ก็แบบว่าโดนจิตโดนใจให้ช่วยเรื่องอะไรก็ประสบความสำเร็จหมดเลย
ผมจะบอกให้นะ ใช้พระหลวงปู่ใจต้องแน่
ครับ ครับ
ใจต้องแน่
อ่ะอ่ะแล้วสุดท้ายนี้อยากให้เจกฝากถึงแฟนคลับของผมหน่อยครับว่า คนที่มีศรัทธาในหลวงปู่เนี่ยจะเริ่มต้นศึกษาหรือเริ่มต้นหาวัตถุมงคลอะไรยังไงที่จะเข้ามาบูชาต้องเริ่มยังไงก่อนครับ
เมื่อตอนนี้มันมันมันรอบเจ็ดพูดไม่ถูกแล้วว่าจะเริ่มยังไงอ่ะเพราะตอนนี้พระหลวงปู่ก็หายากขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ ใช่
ใช่ไหม
แต่ว่าอย่างน้อยต้องเริ่มจากการที่มีศรัทธาก่อนไหม
ศรัทธาเนี่ยผมจะบอกให้
ครับ
ใครนับถือหลวงปู่แล้วไม่จนหรอก
อ่าอันนี้เรื่องจริงนะครับใครนับถือเราไม่จนจริงๆครับอ่าครับอ้าวสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากอาอาเจกเต็กด้วยนะครับแล้ววันนี้เราก็ถือโอกาสมาสวัสดีปีใหม่ของให้อาเจกเลยนะครับ
จริงใครนับถือหลวงปู่แล้วจะไม่มีจน
นะ
<laughs> ซื้ออะไรมาเนี่ย
นี่ก็เล็กๆน้อยๆเจก ขอให้เจกสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
เออเออเออเฮงเฮง
แล้วก็ขอให้บุญบารมีหลวงปู่ดลบันดาลให้เจกเนี่ยและครอบครัวมีความสุขนะครับแล้วก็อยู่เป็น
เออเช่นกัน
มิ่งขวัญของลูกหลานๆอีกสักห้าสิบปี
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
<laughs> ครับ
<laughs> อีกสองปีก็จะเจ็ดสิบแล้วเออ
เหรอ ขอบคุณมากครับเจกครับ
เออเฮงเฮงนะสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยหน่องเออ
ครับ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  ครับครับสวัสดีครับ อ่ะก็ก็วันนี้ครับก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง ลูกศิษย์ที่มีความใกล้ชิดกับหลวงปู่นะครับมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรเลยนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี ถัดไปเราจะเจอกับลูกศิษย์ท่านไหนก็ติดตามรับชมได้ทางเซียนพระหน้าตาดี Channel YouTube นะครับวันนี้ผมหน่องรอดพิทักษ์แล้วเจกเต็กกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะโอ้โหอันนี้ขอบคุณมากครับเจกอุตส่าห์แบ่งให้ผมขอบคุณมาก นะรูปนี้พอดีเจกมีสองรูปพอดีนะครับนะเซอร์ไพรส์เจกมีสองรูปพอดีเหมือนหลวงปู่จะเมตตาผมเหมือนกันนะครับ นะขอบุญบารมีหลวงปู่ที่ทำคลิปเผยแพร่บุญบารมีให้กับคนอื่นได้รู้ถึงประวัติหลวงปู่นะครับองค์นี้โอ้โหรูปนี้นะหน้าตาหลวงปู่ยิ้มแย้มด้วย ขอบคุณมากครับเจก
หลวงปู่เป็นพระที่ใจดีมากๆ
ครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทางด้านขวามือและเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางรายการเซียนพระหน้าตาดีและพบกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ